MIC ขอนำเสนอหน้ากาก Philips รุ่น Pico Nasal Mask หน้ากากแบบครอบจมูกที่เล็กและเบา ลดการสัมผัสบนใบหน้า ก่อนสวมใส่หน้ากาก วัดขนาดหน้ากาก โดยใช้แผ่นวัดขนาดที่มาพร้อมกับหน้ากาก วางเป็นแนวนอนวัดที่ใต้ปีกจมูก ให้สังเกตที่ปีกจมูกว่าอยู่ที่ขนาดใด ดังตัวอย่างคือขนาด เอส เอ็ม ขนาดที่ครอบจมูกที่เหมาะสมคือ ที่ครอบจมูกไม่ปิดรูจมูก หรือบีบปีกจมูกจนเกินไป และด้านบนวางกึ่งกลางของจมูก วิธีการใส่หน้ากาก ปลดคลิปล็อกของหน้ากากออกเหมือนบิดกุญแจ สวมที่ครอบจมูกไปที่จมูก และดึงสายรัดศีรษะไปด้านหลัง ปรับหน้ากากให้เข้าที่ จากนั้นกดคลิปล็อกอีกด้านเข้ากับโครงหน้ากาก ปรับสายรัดหน้ากากให้พอดีทั้งด้านบนและด้านล่าง ปรับสายรัดศีรษะทั้งสองข้าง ซ้าย ขวาพร้อมกัน โดยไม่ให้แน่นหรือหลวมจนเกินไปเพื่อความสบาย การสวมใส่ที่ถูกต้อง สายรัดศีรษะทั้งด้านบนและด้านล่างจะเรียบขนานกัน ส่วนตำแหน่งและการวางของสายรัดศีรษะด้านหลัง จะขึ้นอยู่กับขนาดศีรษะแต่ละคน เมื่อใส่หน้ากากเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน ให้ต่อท่ออากาศเข้ากับหน้ากาก และเปิดใช้เครื่อง ซี แพป ตามลำดับ ด้วยความห่วงใย Philips โดย MIC